นี่คือตำนานของชายผู้ยอมตาย เพื่อรักษากฎบ้านเมือง สมัยอยุธยา พระเจ้าเสือเสด็จประพาสป่าริมแม่น้ำท่าจีน เรือพระที่นั่งล่องไปตามลำคลองแคบๆ แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด หัวเรือหักเพราะทางคับแคบเกินไป พันท้ายนรสิงห์ผู้เป็นนายท้ายเรือถึงกับหน้าซีด เพราะรู้ดีว่ากฎหลวงคือกฎศักดิ์สิทธิ์ใครทำให้หัวเรือพระที่นั่งหักต้องถูกประหารชีวิต คนรอบข้างต่างวิงวอนขอชีวิต แต่พันท้ายนรสิงห์กลับทูลพระเจ้าเสือว่า หม่อมฉันทำผิดเอง ขอโทษตามกฎหมายหลวง แม้พระเจ้าเสือจะพยายามยกโทษให้ แต่พันท้ายนรสิงห์กลับยืนกราน เพื่อรักษาคือแปบ้านเมืองให้มั่นคง และสุดท้ายเขาถูกประหารชีวิตในจุดที่วันนี้เรียกว่าศาลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาคร
ตำนานนี้ไม่ได้เล่าถึงความตาย แต่คือชีวิตของคนที่ยอมตายเพื่อความถูกต้อง